ก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Into the Dead Darkest Day นะครับ ไปเราต่อจาก part ที่แล้วเนี่ย เราก็ย้ายบ้านมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ต่อไปเราก็ต้องไปสำรวจนะครับ เราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเดี๋ยวไปจุดนี้ก่อนนะฮะ นี่เนี่ยเราได้โครงปืนมาแล้วนี่หว่า ไปกระสุนเอาไปให้หมดนะ โอ้กระทะกับไอ้นี่ไปเลย นี่เอาไปให้หมดนะ เอานี่อีก หรือว่าเอาเยอะ เอาเยอะไปว่า เออ ประมาณนี้ก็ได้ฮะ เอานี่เก็บไปแล้วกันนะ เฮ้ย เอาไปแหละ เพราะขวานจะพังอะ นี่ก็เป็น ตอนกลางคืนซะด้วยฮะ โอเค ต้อง ใช้อาวุธเบาๆ อย่างนี้เลย ไขควง ใช้ที่เดียวก็พังกันนะ มีตัวดักมั้ยน่ะ นั่นไงตัวหนึ่ง ฆ่าแม่ไอตัวข้างๆลุกเลยนะฮะ เนี่ยลุกจริงด้วย ปิดตัว เอ้ายิบหายปิดขังตัวเองอีก แม่ง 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 แม่งเอ้ย เอ้ย ตาดี โธ่ <laughs> ปิดขังตัวเองอยู่แล้ว โอ้โห มาอีกแล้ว ไม่อยากไปสู้ว่ะ เชิงมวย เชิงมวย เธอเชิงมวยเปล่า เชิงมวย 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 เอาดิ เอาดิ ตายซะ ไป กระทะ ไป ซอมบี้เนี่ยได้หมดอะช่วงแรกๆฮะ เอาบุกเลยดีกว่า ไม่ต้องสเตลอะ หยอกเล่นนะต้องสเตลเดี๋ยวจะตาย เลือดจะหมดหลอดแล้ว โอเค ค้น โล่งโจ้ง งั้นเปิดไปดูเลย อ้าว ไม่โล่งอะ แม่ง เอ้า โอ้โห โคตรซวย ปิดประตูขังตัวเองอย่างเงี้ย มาเดี๋ยว บวกนะฮะ โอ้โห แม่งติดสถานะอะไรอีกวะเนี่ย ตายซะ กระทะฟาดแม่งเลย โอ้ย มีอีกไหมเนี่ย เฮ้ย ไม่น่ามีนะ เปิด เอาโล่งดีกว่า กระทะอีกแล้ว เดี๋ยว เอานี่ทิ้งไปฮะ กระทะไม่เอาฮะ เอานี่มา เอากล้องออกไปแล้วกันนะ มันสามารถทำ มาทำอะไรวะ ที่มันจะได้ของได้ได้เยอะ แต่ตอนนี้เรายังยังไม่ เรายังไม่มี ไม่ไปเดี๋ยวฮะ เคลียร์ที่บ้านกันเถอะ บนบ้านน่าจะมีหลายตัวนะ กระสุนเรามีพร้อมพร้อมมีที่ที่จะยิงได้หมดบ้านนะ ถ้าใกล้ตายอ่ะเดี๋ยว กดหมดแม็กอะ เดินแบบใจเย็นๆ ไปทางซ้ายหรือทางขวาดีเนี่ย โล่งนะ งั้นค่อยไปฮะ จัดการทางนี้ก่อน มีของดีไหมเนี่ย โอ้โห เอาไงดีวะ จะสเตลหรือว่าจะตัวตัวมันเลยฮะ เอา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 เป็นไร ง่วงนอนเหรอ ง่วงก็ไปนอนเด้อ ร้อย ฝันดี ฝันดี เฮ้ย เสียงแม่งอะไรวะ โอ้โห เสียงไม่ชอบพาหลอนนะฮะ เสียงยังกับจะโดนไล่กระทืบอะ โอเค อะไร นี่มันทำอะไรได้นะ ชูก้า ไม่เอาฮะ อย่างนี้ก็ได้ ไม่ต้องเปลี่ยนฮะ มีตัวหนึ่งนี่หว่า อ่ะดีครับผมเอาล็อกพิกมาสวยเด้อ โอเค เปิดมาไม่มีอะไรฮะ มีนี่วะ เขาเรียกว่าที่ดามขา ที่ดามอะไรวะ น่าจะจำเป็นนะ เอ้ยเดี๋ยวค่อยมาเก็บอีกรอบหนึ่งดีกว่า เดี๋ยวผมค่อยมานอกรอบอีกอีกรอบหนึ่ง จะต้องลงไปเคลียร์ข้างล่างฮะ ไอตัวนะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว มีอาวุธอะไรดีๆไหมนะ กระทะ ขวานก็จะพังฮะ เฮ้ยเดี๋ยวเอากระทะตีเลยกระทะตีมันเดินมาแล้ว ลงดิ เอาดิเอาดิ โอเคเอาขวานมา น่าจะหมดนะฮะ เราก็วิ่ง วิ่งเล่นได้ตามสบายตัวได้กระสุน ปะปีนปีน แต่ห้องตรงเนี้ย มันมีซอมบี้หลับอยู่อะ ไม่น่ามันน่าจะตายแล้วล่ะ นั่งก่อนนะ เฮ้ย มีบันได เสียงก่อนมีเสียงซอมบี้เฮ้ยขวานขวานขวานมาเลยขวานมาเลย เอาเลยดีกว่า ไม่ทันแล้ว เฮ้ยโอ้โหเสียง โอเคเสียงร้อง โอ้โหเสียงร้องโคตรนั่น <laughs> ลงก่อนกลับกันนะ ไม่น่าไหววะ เอ้ยมียาเนี่ย ยา มียาไม่ใช่เหรอวะ ยาอยู่ข้างบนเหรอ เดี๋ยวค่อยกลับมาใหม่เดี๋ยวเอาตัวอื่นมาแทนนะ นี่ต้อง กลับกลับบ้านด่วนๆ เฮ้ยทางนั้นเป็นทางนั้นไปนั่นด้วยไปไม่ได้ฮะ เราต้องไปทางนี้ เฮ้ยชิบหายแล้วโอ้โหดักหน้าประตูเหรอ โอ้โห โอ้โหถ้าเมื่อกี้โดนฟาดตายตายแน่นอนนะ เฮ้ยเกือบตายว่ะ รอสักเกือบม่อง ไป เอายาไปกินนะ ติดสถานสถานะอะไรเยอะแยะวะน่ะ ฮะอ่านไม่ออกวะ <laughs> อันนี้ใช้ bandage อะใช้ bandage ฮิวฮิวแก อ่ะ bandage นี่กินได้ไหมไม่ได้ฮะ ไป ไปเอาไปเล่นไพ่อะ เพราะมันยังติดสถานะ nightmare อยู่เลย ต้องถึงตาลีโอมาออกออกลุยแล้วฮะ มาแฟงส่วนแฟงเอา ไปทำอาหารดีไหมนะ เดี๋ยวค่อยทำอ่ะเดี๋ยวค่อยต้องอัปเกรดโต๊ะอาหารก่อน ที่คาบอาหารนะมันจะได้คาบได้เยอะๆฮะ เดี๋ยวโต๊ะคาบไปไหนวะ เอาเออนี่ง่วงนอนด้วยเอาไปนอนก่อนดีกว่า โจนั่งเล่นไพ่ไปเออแฟงแฟงแฟง เอาไป คาบของด้วยฮะ คาบโต๊ะอาหารคาบได้อ่ะ คาบไม่ได้อีกอะ งั้นก็เดี๋ยวค่อยคาบแล้วกันนะเอาไปลุยดีกว่า ลุยกับไอ ลีโออยู่ไหนลีโอ ไอลีโอติดสถานะอะไรวะ เออมันติด nightmare เหมือนกันดีกว่างั้นเล่นไพ่ไปฮะ เดี๋ยวหายเอาแฟรงค์ไปลุยคนเดียวฮะมาว่าง ไป ไปที่ไปที่เดิมไปแก้มือฮะ เอากระสุนกระสุนเยอะ มาโอ้โหแต่ของช่วงเก็บของน้อยด้วยว่ะ อุ้ยถ้าช่องเก็บของน้อยอ่ะ ไม่เป็นไรฮะ เอาไปแค่นี้พอ เพราะยังไงก็ เฮ้ยไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวนะ ปืนเนี่ยผมไม่เอาปืนไปดีกว่า ปืนคงไม่น่าจะได้ใช้นะ เอาแค่ไอ้ท่อไปพอฮะ เอากดผิดอีกอะ มาทอนเดี๋ยวก็เฟี้ยวได้ฮะ ข้างบนอาจจะมีของอีกนะ แต่แต่แต่ เราต้องผ่านไอ้ตัวดักหน้าบ้านเนี่ยแม่งเกือบทำให้โจตายฮะ ดีนะ มือไวนะกดฟันไปก่อนทีนึงฮะเลยติดสตัน เอาจะไปไหนวะ วิ่งเลยฮะ น่าจะโล่งๆอ่ะ <laughs> ไปไม่อยากยุ่งฮะ ไม่จำเป็นต้องตีนะตัวน่ะ เราแค่มาเก็บของ ตกค้างอ่ะ เฮ้ยอ๋อหลบกดหลบได้ โอเค ต่อไปทางนี้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะ สเตลมันดีกว่า ไม่สเตลไม่ได้ละบวกแม่งอะ โอ้ยฟันตีไม่โดนเลยเอ้า ตายดี เมื่อกี้โอ้โห ตีเวียดไปหลายรอบเลย มองหน้าวะ มองหน้าหาเรื่องมาฮะ แป๊บนึงใจเย็น ไปตัว มีกล้องส่องทางไกลฮะ เคเจอ ไม่รู้อ่านว่าอะไรฮะ มาบวกเลย อย่าไปกลัวฮะ มาเดี๋ยว รอให้มันมา เฮ้ยอย่าคิดนะเว้ยจะคิดเหรอ เอ้า อะไรนะเอ้าตกท่อ ตกบ้าน ชิบหาย ทั้งตกบ้านนะผม โอ้โหโคตรไอ้นั่นเลยมันดักมันดักให้เราวิ่งมาดีกว่า แม่งแม่งฉลาดแม่งฉลาด แหมมีดักให้วิ่งมาได้เอาให้ตกบ้าน เอา เอานี่ก่อนของครับจำเป็นกว่าฮะ อันนี้ก็เป็นทาง อันนี้นะฮะ ทางขึ้นไปกะ โอ้แม่งหลอกให้ตกบ้านดีกว่า <laughs> อย่างลอกเลยซัมบี้ หลอกให้ตกบ้านซะด้วยฮะ อะไรเนี่ย อ๋อทาง ลงไปข้างล่าง อ๋อทางนี้ผมผมไม่ได้ไม่ได้ขึ้นมาดีกว่า สวยเจอมีดนะ มีด โอ้ไอ้จังจังนั่นไปจังฟูด อืมหลอก เฮ้ย เสียงอะไรวะ ปีนปีนไม่ได้เหรอ ปีนได้ไหม ปีนไม่ได้ฮะ แต่ต้องกระโดดกระโดดข้าม เฮ้ยให้ดักดักให้ผมตกไปนะ ถ้าผมถ้าผม อาวุธอาวุธแก้พังนี่ตายแน่นอนอะ โอเค ไม่มีอะไรเลยว่ะ ไปถึงเวลากลับอ่ะ ไปลงเดี๋ยวไปเคลียร์ไอ้ตรงนู้นก็ได้ ไอ้ตรงไหนวะไอ้ตรงฝั่งขวา เผื่อมีของดี เสียงมันได้น่ากลัวหน่อยวะ ลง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  วิ่งยาวๆฮะ ซอมบี้เราเคลียร์หมดละ ไม่ต้องไม่มีอะไรต้องกลัวฮะ เดี๋ยวดู ของอะไรวะ อ๋อเนี่ยกระทะ กระทะไม่เอาฮะ นี่เหมือนด่วนต้อง stealth เลยไหม stealth เลยอะมีไม่กันนะ เรียบร้อย มีผัก ผมต้องเอาผมว่ามันจำเป็นต้องเอาไปวะ เอา ท่อไปแล้วกันท่อก็คงไม่ได้ไม่ได้ใช้แล้ว ไป เฮ้ยมี มี marking อะไรวะเนี่ย อ๋อตอนกลางคืนนะฮะ โอเค The New Walk คืออะไรวะ มัน ใช่ปะใช่ปะวะเดี๋ยวดูก่อนเอาเอากดผิดกดผิด The Network Next ไม่ใช่ The อันนั้น The Next Next What ครับผมอะไรวะ <laughs> The New Watch เฉยเลย เอ้ายังไม่หิวเลือดอีกเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะตายไปนะ เอาไปนอนกันดีกว่า The New Walk ครับ The New Walk อ่านอย่างมั่วเลยเดี๋ยวเอาไปนอนแล้วกันนะ พอดูทรงออกไปไปลุยไม่ได้ เดี๋ยวเอาลีโอไปเลยอะ ส่วนแฟรงก์ก็ เดี๋ยวอยากให้คาบของมา นี่ต้องติดค่าสถานะอะไรวะ ไปกดแท็กดแอดอีกอะ ค่าสถานะ ไม่รู้อะอ่านไม่ออกอีก โอ้ยยังคราฟไม่ได้ ผมต้องคราฟโต๊ะนั่นวะ เขาเรียกว่าโต๊ะอะไรวะที่มันจะเป็นโต๊ะ โต๊ะนั่นอะ ไม่คืออะไรวะ ไม่รู้ว่า เดี๋ยวค่อยครับ อันนี้ก็ว่างงานแล้วเอาออกไปลุยสักรอบดีกว่าฮะ โดนแฟรงก์ก็ ก็ทำอาหารรอแล้วกันนะ นี่ไงอ๋อโต๊ะแปรรูปอยู่นี่ผมค้าไปตั้งแต่ตอนไหนวะ เนี่ยแปรรูปก่อน นี่แปรรูปก็ได้ของอะ โอเคเนี่ยได้นี่อันนี้จำเป็นอะ ขาดโคตรขาดแคลนอะ ไปเอาจะเอาออกไปลุยฮะ เราจะไปลุยสัก สักสองที่นะครับ เอา นี่แท็กซี่วอตันแท็กซี่ ดีพอร์ต เอาสองที่นี้แล้วกันนะเดี๋ยวนี่เอามิเชลไปฮะ มิเชลก็เอาไป ฮะ เอานี่ไปก็มีดไปแล้วกันนะ โอเคน่าจะรอดเดี๋ยว ส่วนไอลีโอมา ไอลีโอนี่ต้อง พกปืนนะ มาไปจุดนี้เลยจุดนี้น่าจะอันตรายกว่าฮะ เอากระสุนไปให้หมดเลย เอาล็อกพิกโอเคไปครับ ชิวๆ น่าจะรอดปลอดภัยกันทุกคนนะฮะ โอเคมาแล้ว Live in Deep ว้ามันจะมีรถให้ขับเนี่ยมีดิฟอะ อืม เงียบเลยว่ะบ้านนะฮะ เสียงอะไรเต็มไปหมดเลย ซอมบี้ไม่น่าจะ ไม่น่าจะมีนะ แจมเดย์ เฮ้ยใครร้องไห้ เราน้ำปอบเขาหน่อยไหมน่ะ โอ้ยเสียงน่ากลัวซะละ เอ้ยไม่มีซอมบี้สักตัวเลยเหรอ เอาดี ซอมบี้ไม่มีแล้วครับ หวานเจี๊ยบดี โอเคเจอ วาลูรีคอร์ดนะฮะ เสียงอะไรวะ อยู่ไหนวะ ใครทำอะไรพังวะ โอเค บ้านหลังนี้ก็น่าจะวิ่งได้เฮ้ยวิ่งไม่ได้ มีซอมบี้ เรียบร้อย เมื่อกี้มันมีเสียงอะไรวะ ช่างมันแล้วกันนะ นี่ ห้องล็อกแบบนี้ ต้องมีของดี เนี่ยมีขวาน เอาเรื่อง ไปที่นี่ก็สำรวจชิวๆอะ มาดูที่ของไอลีโออะ จะคิดถูกไหมที่ผมให้ปืนมันมา ทางไหนวะ เอาทางนี้กลับบ้านเฮ้ย ไงซอมบี้ เฮ้ยผมให้ อาวุธมันมานิดเดียวเองนี่หว่า ซอมบี้จะเยอะป่ะเนี่ย อ๋อเจอตัวนะฮะ ก่อน เรามันกลับมาว่ะ โอ้ถ้า อาวุธมันจะเสียงดังมันเนี่ย มีของให้รูดไหม ไม่มีนะครับ อาวุธเสียงมันเสียงดังปะวะ มันก็ดังอยู่ฮะไอ้ไอ้พวกนั้นจะวิ่งออกมาปะน่ะ ไอ้ตัวข้างหน้าวิ่งมาไม่เท่าไหร่แต่ไอ้ตัวนู่นอะไอ้หลังฉากสี่ตัวฮะ นั่นไง ลุกมาตัวหนึ่ง หลบได้หลบได้ปลอดภัยอยู่ อุ้ย อย่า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 ตบมาโอ้โหโดนตบทีเดียว ไม่เป็นไร ตบฟื้ยไปเลย ตบลมเหรอ มีปืนเนี่ยไม่กล้ายิงอะ สักทีไหมสักเม็ดไหม ไม่เอาเดือ อืมไปสักทีเดียว เขียนรอมาละผมไปเองก็ได้ อย่าตบ ไม่ ไม่จะไปหลบทำไมเนี่ย นี่สเต็ปหลบผมบอกมาก่อน สเต็ปหลบผมดีอะ โอเคครับ เดี๋ยว สำรวจจุดนี้ให้เสร็จ เจอตัวหนึ่งบวกเลยฮะ อย่ารอช้า หันมาก็ก็โดนอยู่ดีอะ ประตูไม่ต้องปิดดีกว่าฮะ เผื่อเผื่อได้วิ่ง เสียงน่ากลัวถ้าจริงๆอ๋อ กำลังนั่งสมาธิอยู่ครับ เฮ้ยเอาชิบหายผมไม่ได้ปิดประตูข้างหลังมันจะได้ได้ยินปะวะ รอเลย เต็มตัวรับแรงกระแทกกระแทก เฮ้ยอย่ากรีดอย่ากรีด อย่ากรีดบอกว่าอย่ากรีดเนี่ย เสียงแม่งโอ้ยผมว่าไม่ต้องมีซอมบี้มาอีกแน่นอนอะ ผมแล้วอย่ากรีดอย่ากรีดไม่เชื่อ ได้รับ เม็ดกระสุนไปหนึ่งเม็ดเลย ไม่ไปด้วยขึ้นทางนี้กันนะ นี่เหลือแต่ปืนนะ ใช้เมื่อยามจำเป็นอะซอมบี้ คือตัวก็ต่อยได้อยู่ ยังพอต่อยได้อยู่ เฮ้ย ผิดด้าน ผิดด้านนะโอ้ยแม่งเอ้ย โอ้โหหลบหลบ หลบวืดอื้อหือ คิดตีแต่ต่อยมันอะ โหถ้าปืนยิงเมื่อกี้ก็จบแล้วน่ะ ไม่ต้องเสียเลือดนะฮะ เฮ้ยชิบหายโอ้โห ลืมดูซอมบี้ มีทางลงทางนี้เว้ย อันนี้ก็ดักรออยู่ฮะ สูตรเดิมฮะ เทคนิคลับ โดดดิ ไปเร็ว โชคดี ตอนนี้ต้องการอาวุธระยะประชิดด่วนๆนะ สวยดี เอาอะไรออกดีวะมีแต่ของจำเป็นมาฮะ ไม้ออกไปก่อนแล้วกันเพราะมันมีของแปรรูปอยู่ เฮ้ยเดี๋ยวค่อยกลับมาเก็บก็ได้เพราะผมต้อง เอาไขไขควงมาก่อน ทางขึ้นมาข้างบนนะครับ โอเคเหมือนจะไม่มีอะไรแล้วนะ งั้นไขควงก็คงไม่จำเป็นนะฮะ เอาเอาเก็บที่เดิมมา โอ๊ยหยิบหามาจากไหนเอาเอาเอาโอ้โหอี แม่งดักดักก่อนดักก่อนตายติดเชื้อติดเชื้ออีกแล้วเอาเฮ้ย เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น มือมือยังไม่สุก เมื่อกี้มันวาบวะ โอ้ยเข้ามาเข้ามาจากไหนกันวะ โอ้ย อยู่หลังฉากเยอะกันจริงๆซอมบี้อ่ะ วิ่งไง น่าจะหมดของแท้ เฮ้ยแต่ข้างล่างมีตัวหนึ่ง เอาไงดีเนี่ย เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาดิมาดิมาดิ เฮ้ย เอามันตบได้ดีกว่า ชิบหายละ ทางตันมา มันต้องสู้แล้วว่ะ เฮ้ย อย่า มีอะไรค่อยๆคุยกัน ลง กลับบ้าน กลับบ้าน กลับบ้านด่วนๆ เลือด เลือดจะหมดหลอดแล้ว มีตัวหนึ่งตรงนี้ จำได้ เดี๋ยวพึ่ง เดี๋ยวพึ่ง โอ้ย รอด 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 รอดกันนะเว้ย ใจเย็นนะเว้ย กลับมา นั่ง stealth แบบธรรมดาวะ ไม่ห้าวะ ต้องยิง ต้องยิงว่ะตอนนั้น โอ้โห ไม่น่าเอาไม้ไปเลย <laughs> เอาไขควงมา เฮ้ย หรือว่าอาจจะไม่ต้องยิงก็ได้ฮะ มี มีปืน มี เม็ดเดียวจอด เนี่ย มีไอเนี่ย ของดีฮะ ผมเอานี่ มา เอามาก่อน มันจำเป็นต้องใช้ฮะ ข้างล่างเป็นทางลงไปละ เราดูตรงตรงนี้กันฮะ มีทางสำรวจ ว่ะ ช่วงนี้ได้ใช้ปืนบ่อยจัดฮะ เนี่ย มีผู้รอดชีวิตข้างบนด้วย ไหนไหนดูผู้รอดชีวิตดิ เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ชื่อ อะไรวะ ไม่รู้ว่าอ่านไม่ออก กดเข้า เอาเข้าแคมป์ไม่หมดอะ เราต้องการแรงงานในในแคมป์อะ <laughs> ต้องการใช้แรงงาน มา ลงเร็วๆ กลับบ้านต้องกลับบ้านละ เดี๋ยวจะตายเอาฮะ โอเค ดักเลยวะ ลงไปตายได้เลย เอาไงดีวะ เอาไงดี ตรงนี้น่าจะไม่มีแล้วมั้งซอมบี้ เนี่ยไปหมดแล้วครับ แจม เฮ้ยสองตัวเหรอ แม่งมาเลย ตาย ตายเอา <coughs> ตายครับ แม่งกระสุนยิงไม่ออก <laughs> ปืนยิงไม่ออก ไม่ลีโอ ตายแล้วครับโอ้โห คนที่อยู่นั้นตั้งแต่ part แรก ตายใน part ที่ห้าครับ อืม หลายคนนี่เริ่มเครียดนะฮะ สมาชิกในบ้านกลับมาเหลือสี่คนอีกแล้วแม่งกระสาได้เพิ่มมาคนหนึ่ง ต้องเอาไปเล่นไพ่ฮะ มา เล่นไพ่ โจอะ หิวเลือดเลย เขาหิวอยู่ป่ะเนี่ย อ่ะนี่เขาต้องไป ต้องใช้แรงงานก่อนเลย เอา ไอ้สร้างอยู่ตรงไหนวะเนี่ยข้างหลังอ่ะ เออแล้วของตกอยู่ที่นู่นหมดเลยดีกว่า เดี๋ยวนะโจโจ ผมจะเอาโจบุกไปเลยดีป่ะวะ น่าจะยังน่าจะยังไม่เหมาะนะผมไม่สำรวจตรงไหนวะ ฮะนี่แท็กซี่อะจำไว้นะตรงแท็กซี่อะ เราจะไปแก้แค้นให้เพื่อนของเรากันนะครับ เราต้องไปเอาของคืนมาด้วย โอเคงั้น part นี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเอาไว้ต่อใน part หน้าครับ เราเราต้องไปล้างเผ่าเผ่าพันธุ์ซอมบี้ให้ได้ฮะ